สวัสดีครับพบเจอกับผมกับเซียนตัวใหญ่ นะครับสำหรับคลิปนี้นี่ผมได้เป็นพระเนื้อชินมานะครับ เขาเรียกว่า พระมเหศวร นะครับพระมเหศวรกรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับก็ถือว่าเป็นพระที่ หลายๆท่านต้องรู้จัก นะครับ เป็นพระที่อยู่ในชุดของพระเบญจภาคีเนื้อชิน นะครับเบญจภาคีเนื้อชินมีอะไรบ้างครับมีพระร่วง หลังลางปืนนะครับ พระหูยานลพบุรีนะครับพระท่ากระดานนะครับพระชินราชใบเสมาแล้วก็พระมเหศวร นะครับ ก็ ค่านิยมในการเล่นก็ ถือว่าแพงอยู่เหมือนกันนะไม่ได้ถูก พระมเหศวรเนี่ยนะครับสวนทางกลับทางครับกลับร้ายกลายเป็นดีนะครับคงกระพันชาตรีแคล้วคลาด นะครับสายเหนียวไม่เป็นสองรองใครเลยนะครับพระสองด้านเนี่ยนะฮะจะอยู่คนละฝั่งกลับกัน นะครับสวนทางกลับทางฮะกลับร้ายกลายเป็นดีครับนะครับความพุทธคุณความหมายเขาดีนะ ครับแล้วก็เป็นเนื้อชินนะเป็นเนื้อชิงเงินนะครับ พระสวยนะครับพระสวยนะฮะนะครับดูง่ายแต่เป็นพระอาจจะเป็นสภาพใช้นิดนึง คือบางทีเราจะหาพระแบบ สวยๆเด๊ะๆเลยก็อาจจะ มีครับไม่ใช่ไม่มีฮะแต่อาจจะยากนิดนึงนะครับ ผมว่าสภาพนี้ก็โอเคนะครับสภาพนี้ก็โอเค นะครับ ก็ ถ้าพูดถึงเรื่อง พระเนื้อชินเนี่ยชินนี่คือชนะ นะครับฉะนั้นในการสร้างพระเนื้อชินเนี่ยเด่นๆหลักๆเลยเนี่ยคงกระพันนำหน้ามาเลย นะครับแต่พระมเหศวรของทางสุพรรณบุรีเนี่ยนะครับ เขาก็ยังกลับทางสวนทางแล้วก็กลับร้ายกลายเป็นดีพระมเหศวรก็มีหลายพิมพ์ นะครับมีหลายพิมพ์ฮะ นะครับ แต่ที่ผมเอามากล่าวนี่ก็จะ เป็นพิมพ์ ที่พบเจอทั่วไปนะครับคือเป็นพิมพ์สองหน้านะครับแล้วพระสวนทางกลับทางกัน นะครับ ฉะนั้นนะฮะผมถือว่าพระมเหศวรเนี่ย นะครับเป็นพระที่น่าใช้เหมือนกันนะเป็นพระที่น่าใช้เหมือนกัน พุทธคุณก็ค่อนข้างดีนะครับก็ลองหาดูนะครับพวกพระกู่พระเก่าเนี่ยผมว่ายังพอมีของหลุดของหลงอยู่ นะครับแต่เราก็ดูธรรมชาติให้ได้อะไรประมาณนั้นแหละนะครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นี่ผมได้พระมเหศวรมาถ่ายให้ชม นานๆได้มาให้ทีนานๆได้มาถ่ายให้ชมทีนะครับพวกพระโซนทางพวก เนื้อชินอะไรพวกนี้นะครับดูแล้วสวยดีก็หยิบมาถ่าย นะครับมเหศวรครับนะครับกรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุสุพรรณบุรี นะครับแต่นี่คือเขาเจาะรูเลี่ยมเดิมไว้นะครับผมได้มาสภาพนี้นะครับอ่ะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยคลิปหน้าเจอผมใหม่ นะครับขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังขอบคุณมากครับสวัสดีครับ